เป็นส้มของ Samut Songkhram ออกปีละครั้ง
ออกตั้งแต่เดือนสิบแล้วค่ะ ตอนนี้ปลายปลาย
อ๋อโลเท่าไหร่คะ
โลละแปดสิบสองโลร้อยห้า สามลูกโลอะค่ะ ประมาณนี้ลูกค้าก็จะซื้อแบบชิมโลหนึ่ง
ลอง ส้มแก้วที่ซื้อมาจาก Samut Songkhram เมื่อวานโลละแปดสิบบาทโลนึงมาได้มาสามลูกอะค่ะลองชิมเลยชิมลูกนี้ก่อนเลยอะ feel คือเหมือนส้มเขียวหวานแต่ขนาดใหญ่กว่าส้มเขียวหวานนี่ดูดูน้ำมันลูกอย่างเงี้ยเออ
เนื้อก็เหมือนส้มธรรมดา
เหมือนแต่ว่าเราแค่มันแบบทรงเหมือนส้มเขียวหวานแต่ทำไมลูกมันใหญ่กว่า อ๋อส้มเขียวหวานนี่แหละ
อืมเรื่องนี้กัน
อะค่ะลองชิมรสชาติ ให้ดูหน่อยสิว่ามันต่างกับส้มปกติยังไง ดูยันข้างในเลยอ่ะ <laughs> มีความชุ่มฉ่ำ
texture เหมือนส้มเขียวหวาน จืดจืด